ทุกคนน้องต้นข้าวจะมาที่นี่จ้าวันนี้นะครับน้องต้นข้าวจะมาออกงานที่นี่ลองทายมาซิว่าที่ไหนทุกคนปกติเรานั่งรถไฟเราจะผ่านจะเห็นโรงพยาบาลแห่งนี้ทุกคนแล้วก็จะมีป้ายเนี่ยฮะเป็นภาพวาดฝาผนังของในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งเราจะเห็นบ่อยมากแล้วก็ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้เราจะมานั่งแล้วก็ลงรถไฟตรงสถานีแห่งนี้แล้วก็ โรงพยาบาลก็อยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟเลยทุกคนเขาวาดสวยมากเลยเห็นแล้วแบบว่า เขาเรียกว่า มีความรู้สึกแบบภูมิใจในความเป็นคนไทยทุกคนดูสิสวยมากเลย นี่ครับบรรยากาศให้เห็นรถไฟไหม รถไฟทุกคนจ๋า นี่ฮะน้องต้นข้าวจะมาที่นี่นะครับงานที่นี่ตอนกลางคืนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราหาที่พักก่อนแต่ว่าที่พักในดวงใจของเราอะเราหมายมั่นไว้ว่าจะไปที่พักบ้านพักเขาเรียกว่าบ้านพักตะวันทุกคนจ๋า บ้านพักตะวันใครมาโพธารามจะต้องรู้จักที่นี่เพราะว่าเป็นที่พักที่น่ารักนะฮะก็มีคนไปรีวิวบอกต่อว่ามาพักที่นี่แล้วจะชอบเป็นโรงแรมที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับตึกร้อยชั้นนะฮะทุกคนเป็นโรงแรมอาจจะแบบขนาดแบบน่ารักน่ารักค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้บอกต่อสิ่งดีๆแล้วก็อ๋อ น้องต้นข้าวไปออกงานที่วัด ก็ไม่ไกลมากจากที่พักทุกคนเอาตรงนี้เป็นจุดสำคัญด้วยเวลาใครจะมาโพธารามใช่ไหมปกติเนี่ย เวลาเราไปกาญจนบุรี คนก็จะนึกถึงบ้านโป่งใช่ไหม แล้วก็นึกถึงที่พัก แถวแถวบ้านโป่งแต่ว่าที่เรามาเนี่ย เป็นอีกอำเภอหนึ่งทุกคนลองทายสิ แต่อยากจะลงคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆไปก่อนก่อนจะไปเช็คอินที่บ้านพักตะวันนะทุกคนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมไปเมื่อวานไปเปลี่ยนย้ายค่าย จะจาก True Move ก็กลับมา True Move จะเปลี่ยนโปร เขาบอกว่าเป็น Unlimited จ้ะ ไวปุ๊ดป๊าดปุ๊ดป๊าดแต่ใช้แล้วเมื่อเช้าลองทดสอบลงโพสต์คลิป นะครับไปคลิปเดิมที่ลงเมื่อวานที่ใช้เวลากี่ชั่วโมงวะเมื่อวานนะ3หรือ4ชั่วโมงกว่าจะลงได้สำเร็จก็มาลงใหม่ตอนประมาณ 4:30 วันนี้เมื่อกี้ประมาณ8โมงกว่ามั้ง เพิ่งจะสำเร็จทุกคนเอามาลงอีกรอบหนึ่งแสดงว่ามันเน็ตมันไม่ใช่เร็วอะสิ True Move นี่อะไรกันเดี๋ยวจะต้องแบบไปเช็คให้ดีแล้วว่าเธอหลอกฉันหรือเปล่า เดี๋ยวจะได้แบบเวลาไปถ่ายน้องต้นข้าวใช่ไหมเผื่อไลฟ์สดเดี๋ยวหมุนติ้วติ้วติ้วไหนบอกว่าไวไง โอ้เป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดแล้วก็เพิ่มชั่วโมงโทรอีกก็เป็น100นาทีจากเดิมใช่ไหม ไม่อั้นไม่อั้นหมายถึงว่าเน็ตไม่อั้นนะทุกคนไม่ใช่โทรไม่อั้นนะ เราก็พยายามจะ save cost เพราะว่าสมัยนี้โทรออกมันไม่ใช้กันแล้วเขาโทรไลน์ฟรีกันถูกไหมเราก็ต้องเอาให้คุ้มที่สุดก็ประมาณวงเงินอยู่ที่ประมาณ500อ่ะทุกคนถือว่าคุ้มค่าถูกปะ เพื่อนคนหนึ่งก็ใช้ของ True เหมือนกันเดือนเป็นพันมันก็ไม่แทบจะไม่โทรออกเลยเสียไปฟรีๆเราก็มาแบบว่าฉันยังโล่งใจว่าเราใช้คุ้มค่ากว่าแต่ว่าเน็ตอืดก็ไม่ไหวนะ ใช่ไหมทุกคน ยุคนี้แล้วมันต้องเอาความคุ้มค่าไม่ได้เอาแพงหรูหราอย่างนั้นไม่ไหวหรูหราแพง แต่ว่าใช้เน็ตแล้วอืดกว่าจะโพสต์คลิปทีใช้เวลาแบบ 5-6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ เมื่อวานนะ6 ชั่วโมงนะช่วงเช้าจำได้ไหมโพสต์ไป 7:40 เที่ยงกว่าๆ เที่ยงหรือบ่ายนี่แหละไปกินซิสเลอร์จำได้ไหมกว่าคลิปจะโพสต์ได้สำเร็จอะใช้เวลาแบบครึ่งวันทุกคน True Move ช้ามากเดี๋ยวฉันจะไปจัดการยังไงกันแน่ว่าจะเปลี่ยนไป DTAC เมื่อวานก็เกือบโดน DTAC เอาเงินไปฟรีๆเพิ่มอีกประมาณ1,000 กว่าบาทโดยที่แบบนึกว่าจะถูกลงเราก็เลยรีบ ไหวพริบปฏิภาณทันเลยทุกคนเปลี่ยนฮะไป True Move ก่อนไปเช็คให้รอบคอบทุกคนไม่นั้นนะเราไว้ใจไม่ได้เลยสมัยนี้เจ้าหน้าที่อ่ะ อยู่ๆมาบอกเงินเกินเราอ่ะดีที่เราไม่จ่ายไปเพื่อจะตัดปัญหาใช่ไหมบางทีเรายอมไปปรากฏว่าอ้าวเงินมันไม่ใช่เงินที่ควรจะจ่าย ถูกไหมจ่ายไปฟรีๆเพิ่มตั้งเป็นพันเรื่องอะไรทุกคนถูกไหมเราใช้ของเราแบบว่าวงเงินอยู่ที่500กว่าบาทอยู่แล้วถูกปะคุณจะมาอะไรกัน แทนที่จะช่วยให้เราประหยัดเนาะเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบหรือโกงเราไงทุกคนเดี๋ยวจะเมาให้ฟังแล้วกันเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนนะไปหาที่พักตะวันก่อนทุกคนแล้วคืนนี้ไปจะไปอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด ให้ดูนะอาจจะทำคลิปดีกว่าเพราะไลฟ์สดเดี๋ยวมันหมุนติ้วติ้วติ้วขึ้นมานะครับทุกคนชมคลิปนี้ไปก่อนดูสิสวยมากเลย บอกใบ้นิดนึงที่น้องต้นข้าวจะมาวันนี้ที่เราพักที่นี่นะครับก็จะเป็นมีชื่อเสียงทางด้านการทำที่นอนเลี้ยงหมูเยอะแล้วก็เป็นถิ่นกำเนิดของโคนมด้วยทุกคนเดี๋ยวมาเฉลยนี่ไง ผักขมทุกคน เมื่อวานไปกินซิสเลอร์กินผักขมไปหน่อยเดียวเองอันนี้เป็นต้นตีนตุ๊กแกจ้ะทุกคนจะดอกสวยไหม เป็นเขาเรียกว่า Mexican daisy เป็นดอกเดซี่พันธุ์จากเม็กซิกันแต่มันจะขึ้นตามข้างถนนแบบนี้ไงเนี่ยเต็มเลยเห็นไหม เจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเช็คอินที่บ้านพักตะวันก่อน ห่างจากรถไฟประมาณ1 กิโลทุกคนจ้ะ จะเดินชมวิวไปแล้วกันเนาะ